ด้วยขณะนี้ทางวัดบุญญานุสรณ์ โดยชั้นล่างเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมรูปทรงสี่เหลี่ยมอันหมายถึงอริยสัจธรรมสี่ประการ รูปทรงแปดก่อตั้งมูลนิธิหลวงพ่อคำแพงอัตตสันนำเงินดอกผลมาเป็นค่าใช้จ่ายโอกาสและเพื่อสาธารณประโยชน์ 1,110,000 บาท ให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองคงอยู่กับประเทศไทยต่อตลอดไปณโอกาสนี้กระผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นะครับท่านที่สามนะครับคุณบุญแสงลิหารนะครับจากบริษัทที่
ท่านนายอำเภอหนองวัวซอ ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในนามของจังหวัดอุดรธานี และชาวจังหวัดอุดรมรณภาพ ความเคารพศรัทธาที่เป็นรูปสงฆ์ตราบเท่าปัจจุบัน ขอกราบอนุโมทนาบุญ